หลังจากที่เราไปกราบหลวงพ่อเสือและเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะพามาที่ เขาเรียกว่า ภูเขาทองนะภูเขาทองจะเขียนว่า Golden Mountain นะภูเขาทองนะครับของแห่งพลังแห่งแสงสว่างศรัทธานะครับผมตอนนี้ก็จะ พามาดูมากราบมาขึ้นไป เที่ยวภูเขาทองกันนะครับ อยู่ที่
ที่จะมา
ใกล้ๆกับวัด
แล้วก็ปลูกดวงเหนือหัวชูดวงให้สูงขึ้นจะเป็นดูดวงเหนือหัวหรือ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินขึ้นไป
ชูดวงให้สูงขึ้นเมื่อถึงที่วันเดือนปีเกิดแล้วต้องชูดวงให้สูงขึ้นและเดินขึ้นสู่ยอดองค์บรมบรรพตภูเขาทองชูดวงให้สูงขึ้น
ภูเขาทอง นี่ฮะทางขึ้นนะภูเขาทอง
แล้วให้ สูงขึ้นตามบันไดทางขึ้นองค์บรม
นี่ครับ จะเขียนว่า Welcome to the Golden Mount ก็คือพระบรมบรรพตภูเขาทองนะฮะนี่
ตลอดไป
นี่คือทางขึ้นนะครับเราพากันขึ้นไปนะท
ของดวงให้สูง
างขึ้นก็จะมี ถ้าเป็นกลางคืนนี่จะมีแสงสว่างมีแสงไฟสวยงามนะครับผม นู้นแหละข้างบนนี่ภูเขาทองนะ ไปจะพาขึ้นไปดูนะครับ ทางขึ้นภูเขาทองนะ
พิจารณาทำไม
โอ้บันได เล็กๆเกือบล้ม
พิจารณาก็เพื่อต้องการที่จะ
ขึ้นมาระหว่างทางครับทางขึ้นมาก็จะมี
ตัวเอง
เป็นน้ำตกข้างๆสวยงามนะครับน้ำตก
อะไรไปบ้าง
นี่ชีด The Golden Mount นะครับคือภูเขาทองนี่นะ
คืนหนึ่งหนึ่ง มีอะไรที่เป็นสาระมีอะไรที่เป็นประโยชน์เป็นแก่นเป็นสาร
ขึ้นไป เดินขึ้นไปนะครับผม
ที่เราได้ทำลงไป หรือว่าวันเวลา
ข้างๆขวามือนี่ก็จะเป็นน้ำตกนะฮะ
ไม่ได้ทำอะไร
จะมีแม่ธรณีบีบมวยผมอยู่ตรงนี้
ใครควรพิจารณาทบทวนเป็นวันเป็นวันไป พิจารณาทุกวันทุกวันไม่ใช่ว่า
เดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
พอจะสิ้นปีก็มาเจ้าสั่งสอนนั้น
เดี๋ยวก็หันหลังมองลงไปก็ทางขึ้นก็จะมีคนกำลังขึ้นตามมาเยอะแยะเลย
พิจารณาเป็น
ก็จะขึ้นมาถึงแล้ว ถ้าคนขาไม่ดีขึ้นลำบากนิดนึงต้องอดทนนะครับใช้ความพยายามสูงนะฮะ ขึ้นมาถึงแล้วครับผมเหนื่อยหอบเลย <laughs> นี่คือคล้องนะเราตีกันนะ เขาจะเขียนว่าตีเบาๆ <laughs> เป็นบุญจริงๆนะ ตีเบาๆนะครับขอตีด้วยคน ตัวเล็กตีถึงไหมลูก นี่หนึ่งสองตึงโชคดีมีชัย ร่ำรวยร่ำรวย โชคดีปีใหม่พ.ศ. 2568 ตลอดไป ขอ3 ครั้งนะ โอ้เป็นราคาเลย คนก็จะเคาะระฆังกันนะฮะ เสียงดังกังวานเลยนะระฆัง นู่นฮะภูเขาทองยอดนุ่มบนนะ ใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครนะครับประเทศไทยนะครับ Welcome to Thailand the Mountain Garden Golden Mount นะ <laughs> แปลว่าภูเขาทองนะ Golden Mount
เราไม่เคยเห็นความสำคัญอะไรนัก
ขึ้นไปอีกครับอยู่ถึงแล้วเนี่ย
แต่ขอให้นึกไว้
โอ้ขึ้นไปเรื่อยให้จะมาถึงต่อไปต่อไปต่อไป
อย่าประมาท ในวันเวลาที่ล่วงไป
โอ้นู่นแหละฮะ
ไปประมาท
หันหลังกันดิหันหลัง นู่นข้างหลังกำลังเดินตามกันมาเยอะแยะเลย
ในงานที่เราทำ
นู่นนะครับใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครเลยนะครับ ภูเขาทอง
ส่วนภายในนั้น เห็นความ
ขึ้นมาถึงระหว่างทางยังไม่ถึงยอดดี หันไปดูรอบข้างก็จะเป็น ภูเขาทองมีใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครนะครับ
ให้เห็น
ระวังโทรศัพท์ตกนะ
ภาพที่
ขึ้นต่อไปขึ้นต่อไป
เป็นจริง ไม่ให้หลงไปตาม สิ่งที่เกิดขึ้น ดับไป
เดี๋ยวขึ้นไปยังไม่ถึงข้างบน
โดยมองไม่เห็นอะไร
นู่นภูเขาทอง
แม้การดับอย่าง
ขึ้นไปเรื่อยๆยังไม่ถึงยังไม่ถึง
แต่เราก็
เป็นภูเขาจริงๆนะภูเขาทอง
เข้าใจ
สมชื่อนะเป็นสีทองอร่ามสวยงามนะครับ
อย่างธรรมดานี่แหละ
วันนี้วันที่30นะ30 ธันวา 2567ก่อนจะสิ้นปีใหม่นะก็มากราบคารวะ หลวงพ่อเสือเสร็จแล้วก็มาที่ภูเขาทองนะระฆังเขาหน่อยเลย ขอระฆัง ขอโชคขอลาภเด้อ หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยตั้งแต่ปีนี้ปี68ขอมีโชคมีลาภ เงินทองไหลมาเทมา
แล้วก็จะมา
<laughs> ยังไม่ถึงอยู่นะจะขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งเลย
ไปอย่าง
ไปขึ้นไปเรื่อยๆ
มีกิเลสตัณหาเข้ามาสอดแทรกได้ยาก
สูงสูงหน่อยครับสูงหน่อย
โลภะก็ดีโทสะก็ดีโมหะก็ดี
ระหว่างเดินขึ้นไปก็หันไปดูทางซ้ายมือฮะ
มาได้ยาก
ก็จะเป็นใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครนะครับผม
มัวไปหลงอยู่
เห็นไหมฮะสวยงามนะครับผม
ที่ยังมัวไป
ข้างล่างนู้นนะ ยังไม่ถึงยอดเลยครับเนี่ย
แต่ ยังมัวไปหลงอยู่
ขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ก็กลับไม่โลภ ไม่โกรธไม่หลง
ขึ้นไปเรื่อยๆโอเค ขึ้นมาถึงแล้วครับยอดภูเขาทองนะครับก่อนที่จะเข้าไปกราบวะหลวงพ่อก็ ให้ทุกคนถอดรองเท้าไม่ต้องถอดรองเท้านะครับไม่ต้องถอดเพราะว่ามันจะ นี่ไม่ต้องถอดรองเท้าเพื่อความสะดวกนะครับ ก่อนจะขึ้นไปเดี๋ยวหันมาดูฝั่งกรุงเทพมหานครนะครับผมนี่ ใจกลางกรุงเทพมหานครนะครับภูเขาทอง บรรยากาศสวยงามมีแต่ตึกนะผม นี่คือ ภูเขาทองกรุงเทพมหานครของประเทศไทยนะครับ Welcome to Thailand Golden Mountain อ่ะเราเข้าไปกราบหลวงพ่อดีกว่า เข้ามาข้างในแล้วก็จะมี หลวงพ่อพระบรมสารีริกธาตุให้เรากราบ
ตั้งจิตตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญ
นะครับ
ส่วนกุศล ยะถาวาริวะหาปูรา
ไม่ต้องถอดรองเท้านะฮะ
ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะ
ก็จะมีพระแก้วมรกตนะฮะสามฤดู ฤดูร้อนอยู่ข้างบนฤดูหนาวอยู่ทางขวามือฤดูฝนอยู่ซ้ายมือ
อิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง
พระแก้วมรกต
ขิปปะเม
เดี๋ยวก็จะเป็นภูเขาทององค์จำลองนะให้อยู่ตรงนี้ครับ
โต ยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโย
องค์จำลองนะคนก็มากราบปิดทองกันเดี๋ยว พาไปดูข้างในก่อนนิดนึงนะครับ ข้างในก็จะมี อยู่ภายข้างในเนี่ยเป็นภูเขาทองอยู่ข้างในนะ เดี๋ยวจะพาเดินรอบข้างแป๊บหนึ่งก่อนที่จะเข้าไปข้างในเนี่ย เดินรอบข้างนะครับ เดินรอบข้างดูก่อนนะครับผม นี่คือเข้าไปกราบ พระบรมสารีริกธาตุอันนี้ก็คือทางขึ้นสวรรค์เขาบอกทางขึ้นสวรรค์ มีคนเข้าแถวกันนะครับจะขึ้นไปทางขึ้นสวรรค์นะทางขึ้นสวรรค์นะ ใครอยากขึ้นสวรรค์ก็มาเลยนะครับ <laughs> เดินขึ้นไปสูงมากๆเดี๋ยวจะพาไปขึ้นสวรรค์นะครับ นี่ก็มีผู้คนกันต่อคิวกันจะขึ้นทางขึ้นสวรรค์ที่จะ ทางขึ้นสวรรค์ จะมีภาษาไทยภาษาอังกฤษพร้อมเลยนะครับ Way up to Pagoda นะฮะทางขึ้นสวรรค์นะครับ รอคิวกันขึ้นไปดูข้างบนสูงสุดเลยครับของยอดภูเขาทองนะครับผม ทางขึ้นสวรรค์ Way up to Pagoda นะครับ มีแผนที่นะ ค่อยๆเดินขึ้นไปนะครับตามกันไปเรื่อยๆนะฮะทางขึ้นไปดู ทางสวรรค์ <laughs> ไปดูที่วัดสวรรค์สูงขนาดไหน ทางจะแคบนิดนึงฮะแคบ โอ้นี่ทางขึ้นประตูสวรรค์ขึ้นมาแล้วครับสูง นี่สูงสุดเลยฮะของกรุงเทพมหานครนะครับภูเขาทองนะครับนี่ โอ้โหสวยงามมากๆเลยครับผมดูดิครับ ดูโหสวยงามมากเลยนี่ จะให้ดูชัดๆนะฮะ เหลืองอลามสุดยอดเลยครับภูเขาทองนะครับผม เหลืองอลามเหลืองอลามสวยงามมากๆเลยนะครับ โอเค รอบข้างก็จะมีความสวยงาม เดี๋ยวไปดูวิวข้างหลังกันนิดนึงดูบรรยากาศกรุงเทพมหานครดู มั่งมีสีสุขนะฮะมั่งมีสีสุข ขอพรขอโชคขอลาภได้นะครับ ขอพรขอโชคขอลาภขอโชคขอลาภเงินทองไหลมาเทมานะครับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับ ไม่รู้ท่านชื่ออะไรนะครับแต่ว่าขอพรจากท่าน ก็คือคำกล่าวบูชาพระบรมสารีริกธาตุ รอบข้างภูเขาทองนะครับ จะมี มาดูกรุงเทพมหานครกันนะครับ บนยอดสูง ที่มองเห็นนู้นนะก็จะเป็นวัดพระแก้วนะฮะ วัดพระศรีรัตนศาสดารามอยู่ตรงนู้นครับผม แล้วเลยมาตรงนี้จะเป็นสนามหลวงนะสนามหลวงอยู่ตรงนี้ฮะ รอบข้างหันมาทางนี้ก็จะเป็นแถวเยาวราชนะเราไล่มาเป็นประตูน้ำทางนู้นประตูน้ำ ไล่อ้อมไปนะ ใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครนะครับผม วันนี้วันที่ 30 ธันวาคม 2567 นะครับก่อนที่ถึงปีสิ้นปีเก่าตกท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็มากราบขอพรนะครับกันที่ ภูเขาทองนะภูเขาทองเนี่ยอยู่ที่ใจกลางกรุงเทพมหานคร เดี๋ยวก็จะมีผู้คนกันมาทำบุญนะครับเอาปัจจัยครับ แล้วก็เย็บ ใส่ที่ ได้สายสิญจน์นะฮะให้เราได้ทำบุญกันนะครับผม ก็จะมีการทำบุญกันนะครับเนี่ย ตามศรัทธานะฮะ ก็เดี๋ยวลุงแขกก็จะขออนุญาตจบวิดีโอนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะได้ไปกราบหลวงพ่ออ้อยจะได้ไปกราบ ภูเขาทองหลวงพ่อกันนะครับเพราะว่าลุงแขกยังไม่ได้กราบเลยขึ้นมาก็ถ่าย <laughs> วิดีโอก่อนแล้วกัน โอเคนะครับลุงแขกขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ